ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEเล่าเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวในวันนี้ที่ผมนั้นจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ชายท่านนี้ครับ จากตรงนี้ไปผมจะขอเรียกผู้ชายท่านนี้ว่าเป็นคุณแมนแล้วกันนะครับ คุณแมนได้พบเจอกับเรื่องราวปริศนา ได้พบเจอกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง ในหอพักที่คุณแมนนั้นได้ไปเช่าอยู่ครับ เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย คุณแมนมีอาชีพเป็นนักดนตรีประจำอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ ตัวเขานั้นเพิ่งจะได้เริ่มงานในร้านอาหารแห่งนี้ เพื่อการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็ว คุณแมนจึงจำเป็นครับ จำเป็นต้องย้ายหอพัก เพื่อไปอยู่หอพักใกล้ๆกับที่ทำงาน หรือร้านอาหารที่เขาทำงานอยู่นั่นเอง เพื่อที่จะได้สะดวกและเดินทางได้อย่างรวดเร็วครับ เมื่อคุณแมนย้ายไปอยู่หอพักแห่งนั้น ช่วงเดือนแรกก็ปกติดี ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ ตกค่ำมาก็ไปเล่นดนตรี ดึกๆ หลังเลิกงานก็กลับมาพักผ่อน มาที่หอของเขา จนอยู่มาวันหนึ่งครับ คุณแมนเล่าว่าหลังจากเล่นดนตรีเสร็จ ก็เดินทางกลับมาที่หอพักเช่นเคย วันนี้ค่อนข้างเหนื่อยมากจริงๆ ตัวเขาครับรีบอาบน้ำและเอนตัวลงนอน แต่ทว่าตัวเขานั้นยังไม่ทันได้หลับดีเลย คุณแมนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาทะเลาะกัน จนทำให้ตัวเขาครับนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว หันไปดูนาฬิกาเวลานี้ มันก็ปาเข้าไปจะตีสามแล้ว ใครกัน ใครมาทะเลาะอะไรกันเวลานี้ครับ เมื่อคุณแมนแง้มหูฟังดูดีๆ ก็ได้ยินเหมือนกับว่ามีชายหญิงคู่หนึ่ง เขานั่งทะเลาะกัน เถียงกัน เรื่องภาษาหัวใจ เรื่องความรักอะไรประมาณนี้ ตัวคุณแมนครับ เลยตัดสินใจไม่อยากเข้าไปยุ่ง น่าจะเป็นเรื่องของเขาสองคน ตัดสินใจไม่ไปยุ่งดีกว่า คุณแมนครับ ใส่หูฟังเปิดเพลงกล่อมตัวเองให้หลับไป หลังจากคืนนั้นผ่านไปครับ ตัวเขาก็ได้กลับไปทำงานตามปกติ แต่ทว่ารอบนี้ครับ ตอนขากลับที่เขาเดินกลับมาที่หอนั้น คุณแมนได้ไปพบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาสวยงาม รูปร่างดี ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของหอพัก คุณแมนมีหัวใจที่เต้นระรัวโดยไม่มีเหตุผล คล้ายกับว่าตัวเขานั้นจะชอบผู้หญิงคนนี้เข้าแล้วล่ะ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยพร้อม คุณแมนเลยไม่กล้าที่จะเข้าไปทัก เข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น แต่ตัวเขาครับก็ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนนี้อีก จะเข้าไปชวนคุย จะไม่พลาด จะไม่พลาดโอกาสแบบคืนนี้แล้ว ถ้าผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ในหอแบบนี้ ก็แสดงว่าต้องพักอยู่ที่นี่แน่ๆ หลังจากวันนั้นคุณแมนก็ได้เลิกงาน และเดินกลับออกมาจากร้านอาหารมุ่งหน้าเข้ามาสู่หอพักของตนเอง เหมือนบุญกรรมวาสนากำหนดวันนี้ คุณแมนก็ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนั้นครับ คุณแมนตัดสินใจเดินเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ จนทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นั้นอยู่ห้องติดกันกับตัวเขาเลย เธอนั้นมีชื่อว่าฟ้า ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง คุณแมนก็ได้ขอเบอร์โทรติดต่อไว้ ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะชวนเธอไปทานข้าวครับ แต่เมื่อคุณแมนโทรไปจะชวนทานข้าวตอนมื้อเที่ยง คุณฟ้าก็ไม่ได้รับสาย ไม่ได้รับสายคุณแมน หลังจากเลิกงานในวันนั้น คุณแมนก็กลับมาที่หอครับ ตอนขาเดินขึ้นไป ก็เจอคุณฟ้า คุณฟ้านั้นยืนอยู่หน้าห้องของตัวเองพอดี คุณแมนก็เลยรีบเดินครับ รีบเดินเข้าไปหาคุณฟ้าใกล้ๆ และได้ไปชวนคุย ได้พูดคุยกันครับ คุณแมนสบโอกาส ก็เลยชวนคุณฟ้าเข้าไปนั่งดื่มกันในห้องไหม ได้ไปนั่งพูดคุยกัน ไม่ต้องมายืนคุยกันหน้าห้องอะไรแบบนี้ คุณฟ้าครับ ตอนนั้นคุณฟ้าดูเศร้าๆ คุณฟ้าก็ตกลงและเดินเข้าไปนั่งกินนั่งดื่มกันในห้องของคุณแมนครับ คุณแมนด้วยความเป็นสุภาพบุรุษ ก็ไม่ทำอะไรล่วงเกิน หรือพูดจาไม่ดีกับคุณฟ้าเลยแม้แต่น้อย ก็พูดคุยกันไปตามประสาของหญิงสาวที่เพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆ หรือหญิงสาวที่เพิ่งจะจีบกันใหม่ๆนั่นแหละครับ คุณฟ้าดูเป็นคนที่ค่อนข้างเศร้า ไม่ค่อยหัวเราะ คุณแมนพยายามชวนคุย เพื่อที่จะไม่ให้เสียบรรยากาศครับ นั่งกันไปสักพัก คุณแมนเริ่มปวดท้อง เลยขอคุณฟ้าว่าเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ อะไรประมาณนี้ คุณแมนก็ได้ลุก เดินเข้าไปห้องน้ำครับ เมื่อทำธุระอะไรเสร็จ คุณแมนออกมาจากห้องน้ำ ปรากฏว่าคุณฟ้าที่นั่งอยู่บนโซฟาตอนแรกนั้น กลับไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว คุณแมนนึกในใจว่าตัวเองนั้นพูดอะไรไม่ดีไปหรือเปล่า นึกไปนึกมาก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีนี่นา แถมยังนั่งแบบสุภาพบุรุษไม่แตะเนื้อต้องตัวให้เกียรติเขาทุกอย่าง แล้วเขาออกไปจากห้องตอนไหนวะ เดินไปทำไมไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย ทำไมกัน เมื่อทั้งสงสัยและคาใจครับ คุณแมนก็เปิดประตูห้องตัวเองออกไป และไปเคาะห้อง ห้องของคุณฟ้าที่อยู่ถัดไปจากห้องเขา เพื่อจะถามเพื่อจะพูดคุยหรือขอโทษคุณฟ้าครับ ว่าทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า เมื่อเคาะประตูเคาะไปสักพักหนึ่ง ก็มีคนเดินออกมา มาตรงประตู แต่เมื่อเปิดประตูออกมานั้นครับ ทำให้คุณแมนต้องตกใจ เพราะคนที่เปิดประตูนั้น เขาเป็นผู้ชายครับ และถามกับตัวเขาว่า มาเรียกใคร ฟ้าไหน ห้องนี้ไม่มีคนชื่อฟ้า คุณแมนได้แต่งงและสงสัย มองเข้าไปในห้อง สักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาตรงประตู หน้าตาของผู้หญิงคนนั้น ไม่ ไม่ใช่คุณฟ้าอย่างแน่นอน มันไม่ใช่คุณฟ้า แล้วห้องนี้ที่คุณฟ้าบอกว่าพักอยู่ แล้วทำไมไม่มีคุณฟ้ากันนะ ตอนนั้นคุณแมนบอกว่าทั้งงงและสงสัย คุณฟ้าบอกว่าอยู่ห้องนี้แท้ๆ ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ คุณแมนก็เดินกลับห้องไปแบบเฉยๆ แบบงงๆ ทิ้งความสงสัยให้กับชายหญิงคู่นั้นที่เดินงัวเงียมาเปิดประตูให้กับเขาครับ เมื่อเขาเดินกลับมาถึงห้อง ก็พยายามจะโทรหาเบอร์ที่คุณฟ้าให้กับเขาไว้ครับ แต่โทรไปเท่าไหร่ กี่สายกี่สายก็ไม่มีคนรับ จนตัวเขาครับ เผลอหลับไป คืนนั้นเมื่อเขาหลับไปครับ คุณแมนฝันว่าตัวเขาได้เจอกับคุณฟ้า ยืนอยู่หน้าหอพักเช่นเคย คุณแมนก็เดินเข้าไปพูดคุย เหมือนจะไปสอบถามว่าโกรธอะไรหรือเปล่า คุณฟ้าก็ได้ชวนเขาขึ้นไปนั่งเล่นบนดาดฟ้าของหอพักครับ และได้พูดคุยกับตัวเขา จนทำให้คุณแมนได้รู้ว่า คุณฟ้านั้นเป็นโรคซึมเศร้า พูดไปสักพักครับ คุณฟ้าเริ่มสะอื้นและร้องไห้ออกมา คุณแมนพยายามปลอบครับ พยายามปลอบคุณฟ้าไม่ให้ร้องไห้ แต่ทว่านั่งไปสักพัก มันก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงดังประมาณว่า คุณแมนสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเสียงเคาะประตูที่มันดังอยู่หน้าประตูห้องเขาเลย พอคุณแมนลุกไปเปิดประตูครับ คุณแมนก็ได้พบกับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนเมื่อคืนที่คุณแมนได้ไปเคาะห้องเขานั่นแหละครับ คุณแมนก็เลยขอโทษไป ที่ไปเคาะห้องกลางดึกแบบนั้น และคุณแมนก็ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมไปเคาะห้อง อธิบายเหตุผลต่างๆ ที่คุณแมนได้พบเจอมาให้กับผู้ชายคนนั้นครับ พอผู้ชายคนนั้นได้ฟังเหมือนหน้าตาของเขาจะเริ่มถอดสี และบอกกลับกับคุณแมนว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็เดินจากไปครับ หลังจากวันนั้นคุณแมนก็ไม่ได้พบเจอกับคุณฟ้ามาประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ทว่าทุกคืน เขามักจะฝันเห็นคุณฟ้า และได้เดินไปนั่งบนดาดฟ้า กับเขาทุกครั้งเกือบทุกคืนเลย และทุกครั้งที่ขึ้นไปบนดาดฟ้านั้นครับ คุณฟ้ามักจะร้องไห้ เมื่อคุณฟ้าร้องไห้ และตัวเขาปลอบ มันมีเหตุบางอย่าง ทุกครั้งเลย ต้องทำให้ตัวเขานั้นตื่นขึ้นมาทุกครั้งครับ เมื่อเวลาผ่านไป คุณแมนกำลังจะได้ย้ายหอครับ เพราะว่าตัวเขานั้นได้งานที่ดีกว่า ในร้านอาหารที่ดีกว่า และค่าตัวที่สูงกว่าครับ คุณแมนตัดสินใจว่าจะย้ายไปอยู่หอใกล้ๆ กับร้านอาหารที่เขาต้องย้ายไปทำใหม่ครับ วันนั้นเขากลับจากเล่นดนตรีเป็นวันสุดท้ายของร้านอาหารที่เขาทำอยู่ณปัจจุบัน คืนนี้เขาเดินมา เดินเข้าประตูรั้วของหอมา คุณแมนได้เห็นคุณฟ้าจังๆ ยืนอยู่ตรงทางเดินที่จะขึ้นไปบนลิฟต์ คุณแมนไม่รอช้าครับ รีบวิ่งขึ้นไปหาคุณฟ้า เพื่อที่จะได้ไปเจอกับคุณฟ้าอีกสักครั้งหนึ่ง พอวิ่งเข้าไปใกล้ๆ ใช่ ใช่คุณฟ้าจริงๆ เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม คุณแมนอุทานขึ้นมาครับ คุณฟ้าก็ตอบกลับคุณแมนกลับมาว่า ไม่ได้ฝันหรอก และได้ชวนคุณแมนครับ ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้า นี่มันเหมือนในความฝันชัดๆเลย คุณแมนนึกในใจครับ เจอคุณฟ้าด้านล่าง คุณฟ้าชวนไปนั่งบนดาดฟ้า มันคือความฝันที่คุณแมนฝันอยู่ก่อนหน้านี้ตลอดเลย คุณแมนนึกในใจครับ ตอนนั้นก็ได้ได้ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าก็ได้นั่งคุย นั่งพูดกันไปสักพัก ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับในความฝันทุกอย่างเลย จู่ๆครับ คุณฟ้าก็สะอื้นและร้องไห้ขึ้นมา คุณแมนก็ได้ปลอบ แต่ทว่าครับ คราวนี้มันไม่มีเหตุใดๆ ที่ทำให้เขาตื่นแล้ว เพราะนี่มันไม่ใช่ความฝันครับ จู่ๆคุณฟ้าก็หยุดร้องไห้ไปเองๆและบอกกับคุณแมนว่า ฟ้าต้องไปแล้วนะ และตัวคุณฟ้าครับก็ได้ลุกขึ้นและเดินไปตรงขอบดาดฟ้าที่มีเหล็กดัดกั้นขอบขอบรอบๆไว้ แล้วจู่ๆร่างของคุณฟ้านั้นครับ ก็ได้ทะลุผ่านเหล็กดัดที่ตั้งอยู่บนขอบดาดฟ้าตรงนั้นลงไปด้านล่าง คุณแมนเห็นภาพนั้นครับทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนตัวนิ่งตัวสั่นเหงื่อไหลไปทั้งตัวอีกสักพักหนึ่งคุณแมนก็ได้เห็นแสงแวบไป แวบมา ออกมาจากทางเดินบันไดหนีไฟครับ คุณแมนนึกในใจคุณฟ้าที่เราแอบชอบก็ไม่ใช่คนแล้วมันต้องเป็นผีอย่างแน่ๆแล้วแสงที่แวบไป แวบมาด้านหลังนั้นมันคืออะไรกันอีกคุณแมนกลัวไปหมดแล้วครับตอนนี้ต้องมาเจออะไรกันอีกเนี่ยนึกยังไม่ทันไรครับก็มีเสียงหนึ่งลอยขึ้นมาเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆครับตะโกนออกมาว่าไอ้หนุ่ม มาทำอะไรตรงนี้ปรากฏว่าเสียงนั้นเป็นลุงยามที่เดินขึ้นมาตรวจอาคารในตอนดึกครับทำให้คุณแมนโล่งอกล้มลงไปกับพื้นและได้บอกกับคุณลุงยามคนนั้นเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณลุงยามคนนั้นได้ฟังครับ เมื่อลุงยามคนนั้นได้ฟังสิ่งที่คุณแมนเล่าแล้วก็ถอนหายใจครับและพูดกับคุณแมนว่า เป็นนักดนตรีละสิพ่อหนุ่ม คุณแมนงง และสงสัยมากว่าทำไมลุงยามคนนี้ถึงรู้ว่าคุณแมนเป็นนักดนตรีหลังจากนั้นครับคุณแมนก็ได้ถามต่อออกไปว่าคุณลุงรู้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับลุงยามคนนั้นครับก็เริ่มเล่าให้คุณแมนฟัง ว่าคนที่คุณแมนเห็นน่ะชื่อว่าฟ้าเธอเคยพักอยู่ที่นี่ ตัวเธอนั้นแอบชอบนักดนตรีคนหนึ่งในร้านอาหารที่คุณแมนทำงานอยู่นั่นแหละ ทุกวันจะไปนั่งเฝ้าไปดักรอเพื่อที่จะเจอผู้ชายคนนั้นคุณฟ้าไม่รู้เลยครับว่า ผู้ชายคนนั้นเขามีแฟนอยู่แล้วจนอยู่มาวันหนึ่งครับผู้ชายคนนั้นครับได้พาแฟนของเขามาที่หอนี้เมื่อคุณฟ้าเห็นอย่างนั้นก็ร้องไห้และเสียใจเอามากๆไม่ออกจากห้องมาหลายวัน จนในที่สุดครับคุณลุงบอกว่าคุณลุงได้มาพบร่างของคุณฟ้านอนกองอยู่กับพื้นตรงด้านล่างนี้แล้วเหมือนว่าเธอน่าจะกระโดดลงมาจากดาดฟ้า ลงมาตรงหน้าหอ ตรงที่พ่อหนุ่มเดินผ่านไปบ่อยๆนั่นแหละ เรื่องนี้มันก็นานมากๆแล้ว ไม่คิดว่าจะมีคนมาเจออีก แต่ทว่านอกจากเองแล้วก็ยังมีนักดนตรีที่มาพักในหอนี้ก่อนหน้าเองอีกคน เขาได้ย้ายออกไปแล้ว เพราะได้งานที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้แหละ และก่อนหน้าจะย้าย ลุงก็มาเจอ เขานั่งอยู่บนดาดฟ้า และเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับเองที่เองมานั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ เมื่อคุณแมนได้ฟังเช่นนั้นครับ คุณแมนก็ได้เข้าใจทุกอย่าง และนึกสงสาร นึกเสียใจ คุณฟ้าที่ได้เสียชีวิตลงไปในแบบนั้น และก็ได้ขอบคุณคุณลุงสำหรับความกระจ่างในเรื่องนี้ และได้เดินกลับไปที่ห้องในคืนนั้น คุณแมนนอนหลับไป และฝันถึงคุณฟ้าอีกครั้ง คราวนี้ครับ คุณฟ้ามาแบบดีๆ มานั่งคุยกับเขา ไม่ได้ร้องไห้ และยังอวยพรให้ตัวคุณแมนครับ ขอให้คุณแมนโชคดี และบอกกับตัวเขาว่า ฟ้าคงจะตามไปด้วยไม่ได้ แต่ฟ้าคงจะทำให้ได้แค่นี้ ขอให้พี่แมนโชคดีนะคะ อะไรประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งท้ายไว้ให้คุณแมนมาอย่างหนึ่ง อย่าลืม ทำบุญให้ฟ้าบ้างนะ หลังจากนั้นครับ คุณแมนก็ได้ตื่นขึ้นมา และได้เก็บของย้ายไปอยู่หอพักแห่งใหม่ และได้เริ่มงานใหม่ ที่ได้รายได้สูงกว่า เป็นร้านอาหารที่ดีกว่า และชีวิตของคุณแมนก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นคุณแมนก็ได้ทำบุญให้กับดวงวิญญาณของคุณฟ้า ทุกๆเดือนเป็นต้นมาหลังจากนั้นเลยล่ะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแมนที่ได้พบเจอกับดวงวิญญาณในหอพักของเขาล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ ความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณแมน สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขนหัวลุกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ